ภูมิใจนำเสนอเหรียญรัชกาลที่สี่ เนี่ยค่ะเหรียญในสมัยพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่สมัยโน้นนะคะเหรียญนะคะจะไม่มีการ มีจะไม่มีพระบรมรูปของ ของพระเจ้าอยู่หัวประทับที่หน้าเหรียญนะคะ รัชกาลที่สี่แล้วมารัชกาลที่ห้าต้นๆก็ไม่มีนะคะมาตอนหลังๆแล้วถึงได้มีที่ท่านเสด็จประพาสยุโรปนะกลับมาจากยุโรปอะไรเงี้ยนะคะถึงจะได้มีพระบรมรูปนะคะเหรียญนี้คือเหรียญรัชกาลที่ สี่ ค่ะด้านหลังจะเรียกว่าเราจะเรียกกันว่าพระมหามงกุฎเนาะเพราะพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่สี่พระมหามงกุฎพระมหามงกุฎนะคะส่วนมากลับมาอีกด้านคือช้างในพระแสงจักร เหรียญรัชกาลที่สี่พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรเป็นเหรียญที่ผลิตมาจากเนื้อเงินแท้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะมีราคานะคะมีราคาถึงจะสึกอย่างไรก็โลหะเขาเป็นเงินนะคะมูลค่ามีในตัวอยู่แล้วที่สี่ต้นๆเลยจะเป็นรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าด้านหลังก็จะเป็นเป็นพระแสงจักรแบบนี้แต่ด้านหน้าจะเป็นพาน ค่ะป้านัทไม่มีตัวอย่างมาให้ดู ที่ที่เราเรียกกันว่าช้างพานเอ๊ะดูหนังสือก็ได้เนาะดูดูดูตัวอย่างในหนังสือก็ได้เนาะว่าเพราะปัญหาตัวอย่างมาให้ไม่ได้ค่ะรัชกาลที่ห้า เหรียญช้างพานนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านัทเอาเอาในหนังสือมาให้ดูดีกว่าจะได้รู้ว่าแบบไหนใช่ไหมคะหลายท่านอาจจะได้คิดนึกออกว่านึกตามป้านัทออกลาป้านัทพูดแล้วอ๋ออ่ะดูตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นอยู่เนาะเนี่ยเห็นไหมคะ ด้านด้านด้านเนี่ยค่ะเขาจะเป็นช้างค่ะเนี่ยค่ะช้างอ่าในพระแสงจักรเนี่ยค่ะด้านนี้จะเป็นพานก็จะมีหนึ่งเฟือง หนึ่งสลึงนะคะชนิดราคาค่ะมี มีหนึ่งเฟืองมีสลึงสลึงเขาจะมีสองแบบ นะคะแล้วก็มีหนึ่งบาทนะคะสลึงสลึงเขาจะมีเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสองแบบ เฟืองสลึง หนึ่งบาทอ่ะนะคะ ดูข้อมูลตามหนังสือแล้วกันเนาะ ช้างพานใช่ไหมคะก็จะมาเป็นพระบรมรูปแล้วนะคะรัชกาลที่ห้านี่เลย ก็จะมีสามชนิดราคาเช่นกันพระบรมรูปก็จะมีชนิดราคาหนึ่งบาท ก็จะมีหลายหลาย จำนวนผลิตเยอะแล้วค่ะนะคะเหรียญรัชกาลที่ห้าจะมีเนี่ยค่ะจะมีรอสออันนี้อะไรเขียนเขียนไว้แล้วหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งอันหนึ่งอย่างหนึ่งสองหนึ่งก็แยกออกไปอีกนะคะจะมีตัวพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยตัวเลขตัวนี้นะคะจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ หนึ่งสองหนึ่งเล็กหนึ่งสองหนึ่งใหญ่หนึ่งสองหนึ่งเล็กจะหายาก จะจะมีราคาอันนี้หนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง อ๋อนี่เอ๊ะใช่ไหมอ๋อใหญ่เหมือนกัน สองเหรียญนี้ที่ป้านาหยิบมานะคะหนึ่งสองหนึ่งใหญ่เนี่ยค่ะแล้วก็ อันนี้มีรอสอหมดไม่ได้หยิบไม่มีรอสอมาเขาจะมีเหรียญที่ไม่มีรอสอไม่มีรอสอเราก็จะเล่นกันเลขห้าเนี่ยค่ะ เลขห้าหางสั้นหางยาวนะคะแล้วก็จะมีปลีกย่อยออกไปอีก